มีใครหา4ประตูตัวสูงเกียร์ธรรมดาผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 5,000 ไหมครับ ถ้าเกิดมีอยู่ตอนนี้นะมาดูคันนี้ไปพร้อมกับผมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย ตัวนี้เป็น MITSUBISHI TRITON ครับ 2.4 ตัวเบนซินรถปี 16 ไมล์ 120,000 โอ้โห สภาพเนี่ยบอกเลยว่าสวยและก็ใหม่มากนะครับการใช้งานทุกอย่างเนี่ยปกติหมดเลยนะฮะรถโครงสร้างเดิมตัวรถไม่เคยมีประวัติการชนอะไรมาก่อนเลยนะครับสำหรับอย่างตัวนี้ก็จะเป็น All New Triton แล้วแต่จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมมานิดหน่อยในส่วนของตัวกระจังหน้าแล้วก็จะมีการแรปนะครับตัวโลโก้มิตซูเป็นสีส้มเพื่อความสวยงามนะแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์ซีนอนแล้วก็ตัดหมอกคู่ล่างมีติดตั้งมาให้คือถ้าเกิดยังถามว่ารถปีต่ำไหมสำหรับตัวนี้ไม่ต่ำนะครับเป็นตัวรถปี 16 นะรถอายุประมาณสัก 7 ปีนะครับแล้วใช้งานมาเนี่ยเพียงแค่ 120,000 โลเท่านั้นถือว่าเป็นตัวรถ4ประตูที่ใช้งานมาน้อยมากนะครับคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับเครื่องเบนซินเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะฮะในปัจจุบันตอนนี้นะครับเราได้มาเนี่ยเป็นในสภาพที่แบบสวยมากสวยมากจริงๆครับอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าถ้าเกิดอย่างเราแบบอยากต้องการเทียบกับมือหนึ่งแบบจริงๆอ่ะตอนนี้เราจะหาที่ไหนได้แทบจะไม่มีให้เจอเลยนะครับเพราะนั้นอย่างคันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อระบบเบรกระบบไฟทุกอย่างเรามีการจัดการให้ใหม่หมดก่อนที่จะมีการส่งมอบนะครับตัวรถเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการขับรถเก๋งนี่แหละแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะถามว่า feel ในการขับของตัวรถกระบะเครื่องเบนซินเป็นยังไงตรงนี้ต้องมาลองดูตัวจริงที่โชว์รูมเราได้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างถามว่าสามารถทดลองขับได้ไหมตัวนี้ลองทดลองขับได้มาดูรายละเอียดตัวจริงได้เลยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยอย่างตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเลยทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากในมุมที่เป็นดีเซล มาเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินและถามว่าเบนซินตัวนี้เป็นเบนซินยังไงเป็นเบนซินของเดิมติดมาจากโรงงานและรถไม่เคยมีการติดแก๊สมาก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแบบสวยมากเลยแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่กรองอากาศเปลี่ยนใหม่นะฮะกล่องฟิวปั๊ม ABS นะครับมีการเช็คตรวจสอบรายละเอียดให้หมดแล้วคือถ้าเกิดอย่างใครหาอยู่นะครับสำหรับคนที่งบน้อยอยากจะผ่อน10ประตูสักคันหนึ่งอยู่เดือนละประมาณ 5,000 แนะนำซื้อคันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยเครดิตดีก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับคราวนี้เดี๋ยวพามาดูตัวด้านข้างกันบ้างครับด้านข้างเนี่ยหรือว่าตัวรถทั้งคันคันนี้เนี่ยมีการปรับสภาพเก็บความสวยงามให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยางใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยตัวนี้จะเป็นยาง Bridgestone นะครับล้อแม็กอลลอยเดิมยางใหม่4เส้นไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับแล้วก็ภาษียังไม่หมดเดี๋ยวถ้าเกิดมันใกล้หมดแล้วเราก็จะมีการต่อเป็นปีหน้าให้นะครับฟิล์มเนี่ยจะมีการติดมาแล้วรอบคันแล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์ตรงนี้ก็จะเป็นตรงรุ่นของไททันทางด้านซ้ายและด้านขวามือก็ติดมาแล้วเหมือนกันคราวนี้เดี๋ยวดูตัวภายในกันบ้างครับภายในเนี่ยคอนโซลหน้าเนี่ยจะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แอร์นี่เป็นแอร์ออโต้นะฮะค่อนข้างที่จะดีมากสำหรับตัวนี้ แล้วก็สำหรับเครื่องเล่นเนี่ยมีการเปลี่ยนจอ touch screen มาใหม่แล้วก็มีตัวกล้องมองหลังติดตั้งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยส่วนสำหรับตัวเบนซินเนี่ยนะครับเบาะเนี่ยมันจะเป็นตัวเบาะผ้า แล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ5 speed กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพตอนหลังอีกนิดหนึ่งสำหรับตรงนี้เนี่ยคือสะอาดนั่งได้เหมือนกับ MITSUBISHI TRITON อื่นๆทั่วไปนะครับพื้นที่กว้างเพดานสูงแล้วก็มือโหนมือจงมือจับอะไรพวกนี้มีมาให้ครบนะฮะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราไม่ชัวร์เนี่ยว่าตัวนี้เติมน้ำมันอะไรได้หรือว่ายังไงเพิ่มเติมเปิดฝาถังน้ำมันดูตรงนี้ได้เลยมันก็จะมีเขียนบอกอยู่ว่า E10 E20 เติมได้ 91 ขึ้นไปนะฮะ 95 แก๊สโซฮอล์เบนซิน E20 อะไรพวกนี้อันนี้เนี่ยเราสามารถมาเปิดดูตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าแบบในบางปั๊มเราอาจจะไม่ชัวร์นะก็ดูในส่วนของฝาถังตัวรถมันมีการตั้ง mark สติ๊กเกอร์แบบนี้ติดตั้งมาให้แล้วนะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะรถไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอนมือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมกันชนท้ายเป็นของเดิมติดรถแล้วก็สำหรับตัวกล้องมองหลังเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งด้านใต้ตัวนี้จะเป็นการติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมาพร้อมกับตัวจอทัชสกรีนภายในเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้มีการดูไปนะครับตัวนี้เราไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะครับหลักๆเลยนั่นคือราคามาก่อนเลยในลำดับแรกเพราะนั้น4ประตูคันนี้จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถปี 2016 เครื่องเดิมเกียร์เดิมบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมคันนี้นะฮะเอาไปในราคา 299,000 บาทพอ นะครับ 299,000 บาทพอสำหรับคนที่รายได้ไม่เกิน 12,000 บาทซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมอาชีพชัดเจนรายได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเครดิตก็ใช้เงินออกรถ0 บาทแต่สำหรับอย่างบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยมีประวัติในการผ่อนหรือทำธุรกรรมอะไรเลยเกี่ยวกับตัวการเงินเดี๋ยวตรงนี้มาคุยกันหลังไมค์ได้เพราะมันสามารถเช็ครายละเอียดเกี่ยวกับตัวของธนาคารที่ดีที่สุดที่เราจะให้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์อยู่ตอนณปัจจุบันตอนนั้นนะครับ 299,000 ผ่อนเดือนละ 5,000 ตรงนี้เน้นย้ำเลยใครสนใจนะฮะโทรติดต่อเบอร์เดิมได้ 1104954 นะครับ หรือว่า Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้สะดวกช่องทางไหนติดต่อมาช่องทางนั้น ตอนนี้ได้เลยนะครับ